เบต้ากลูแคน ฮอทอน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน โปรไบโอติก เป็นฤทธิ์ร้อนหรือว่าฤทธิ์เย็น คลิปนี้เนจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นให้ทุกๆคนได้เข้าใจกันนะคะ เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยหายสงสัยแล้วก็นำไปสู่การมีสุขภาพดีอย่างสูงสุดนะคะ ก่อนอื่นสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เนะด้วยนะ เพราะว่าเนะก็มีเจตจำนงเนาะเป้าประสงค์ในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งในประเด็นของเรื่องฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเนี่ยคือโดยปกติร่างกายของเราเนี่ยจะมีสมดุลพอดีพอดีก็อยู่ที่ balance ก็คือตรงกลางเนาะก็คือไม่ไม่ร้อนมากจนเกินไปจนแบบปวดหัวตัวร้อนหรือว่าความร้อนเกิน เวลาเย็นก็จะไม่เย็นจนหน้าซีดแบบนี้เนาะร่างกายของเราที่ร้อนที่เย็นเนี่ยก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทานอาหารนะคะ มันเกิดจากอะไรเนี่ยจะอธิบายแบบนี้ โดยปกติร่างกายของเราเสียสมดุลมาจาก อนุมูลอิสระหรือว่าพิษ พอพิษมันเยอะแล้วร่างกายกำจัดไม่สมดุลค่ะ พิษจะตกค้าง การตกค้างของพิษเนี่ยเขาเรียกทฤษฎีนี้ว่า oxidative stress นะคะ ก็คือสนิมหรือว่าหินปูนหรือว่าไขมันเกาะตามหลอดเลือดแล้วไปทำให้เนื้อเยื่อหรือว่าระบบอวัยวะของร่างกายเนี่ย เกิดความเสียหาย ซึ่งถ้าเกิดว่าไปเกิดสนิมหรือว่า oxidative stress เนี่ยไปเกิดที่ระดับชั้นของ ดี เอ็น เอ เนาะมันก็จะเกิดปัญหาที่โชว์รหัสพันธุกรรมขึ้นมาค่ะ อย่างบางคนที่ปล่อยให้ร่างกายเกิดการอักเสบไปจนถึงรหัสพันธุกรรม พ่อแม่เป็นโรคอะไรเราก็จะเป็นโรคนั้นๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยพอหลังจากที่ร่างกายเกิดการเสียหาย มันก็จะเกิดการเสียสมดุลเนาะเพราะโดยปกติกลไกของร่างกายจะทำงาน balance กันนะคะ สมดุลร้อนและเย็นเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วเขาจะเขาจะมีการระบายความร้อนเองเขาอย่างเหงื่อเนี่ยก็จะออกมาโดยปกติ อย่างบางคนร่างกายไม่ปกติไม่ค่อยมีเหงื่ออย่างนี้เนาะเรียกว่าสมดุลการขับพิษเนี่ยมันไม่ไม่ปกติ ซึ่งความไม่ปกติ ทุกอย่างเนี่ยมันมาจากภาวะที่เรียกว่าร่างกายเกิดอนุมูลอิสระ แล้วมันเกิดมากจนเกิดภาวะที่เป็นสนิมอะค่ะแล้วเราปล่อยทิ้งไว้เนาะจนกระทั่งร่างกายเนี่ยถูกปิดสวิตช์การทำงานของยีนลงไปค่ะ ซึ่งยีนเนี่ยมีสวิตช์ที่จะทำงานตามระบบสมดุลของเขานี่แหละ ทีนี้เขาถูกปิดกลไกนี้ไปนะคะเขาก็จึงทำงานไม่ตรงตามสมดุล ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่เนบอกก็คืออนุมูลอิสระมาจากการหายใจนะการกินอาหารบางอย่างที่เป็นอาหาร เอ อี จี หรืออาหารแก่แบบนี้นะคะ อาหารที่ย่อยยาก อาหารที่มีค่าสารแก่สูงๆ อาหารฟาสต์ฟู้ด dead food ที่ไม่ใช่อาหารเดิมๆ การใช้ร่างกายเกินไปความเครียด การสูดอากาศที่ไม่บริสุทธิ์นะ แบบนี้นะคะ มันก็มีผลทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า อนุมูลอิสระเยอะเกิน แล้วก็เกิดภาวแล้วก็เกิดภาวะ oxidative stress นานไปนานไปนานไป ร่างกายก็เสียสมดุลไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้พอเสียสมดุลไปแล้ว บางคนป่วยก็ไปใช้ยาเนาะ การใช้ยาเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันช่วยเราในยามฉุกเฉินใช่ไหมคะ แต่ว่าจุดด้อยก็คือว่าเขาเอ่อแก้ที่ปลายเหตุเนาะ ยกตัวอย่างเหมือนเวลาเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ไปทำคีโมก็คือต้องการจะฆ่าเซลล์มะเร็ง แต่ภูมิคุ้มกันของร่างกายดันถูกผลกระทบไปด้วยค่ะ ถูกหางเลขไปด้วย ก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย ลดลง เสียสมดุลนะ ไปจนกระทั่งเกิดภาวะการขาดสารอาหาร ไปกระทั่งเกิดภาวะการที่ภูมิของร่างกายเนี่ยเกิดการทำงานที่ไม่ตรงระบบแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เกิดภาวะที่ไม่สมดุลไม่ตรงตามระบบ วิธีการแก้ที่ดีมากที่สุดเลยในศตวรรษนี้นะ ก็คือการใช้สารเบต้ากลูแคน เนื่องจากบางคนไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ บางคนเนี่ยแพ้วิตามิน บางคนกินวิตามินไม่ได้ หรือบางคนเกิดอาการภูมิแพ้ภูมิเพี้ยน ภูมิไว เป็นโรคทุกๆโรค ผู้สูงอายุเด็กอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะทานเบต้ากลูแคนได้ แล้วก็มีทางบ้านถามเนี่ยว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นฤทธิ์ร้อนหรือว่าฤทธิ์เย็นนะคะ คืออย่างนี้นะทุกคนสารเบต้ากลูแคนเนี่ยเอาจริงเขาเป็นฤทธิ์กลางๆนะคะ เราสามารถที่จะทานได้ทุกคนเลยนะ เนื่องจากเวลาเบต้ากลูแคนที่เขาสกัดมาเนาะ เขาจะใช้วิธีสกัดแบบที่สามารถจะสื่อสารไปกับร่างกายได้เลย ก็คือว่าร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องผ่านกระบวนการในการที่จะมาแปลงไฟล์มาเปลี่ยนแปลงอะไรละ เพราะว่าในผนังเซลล์ของแมคโครฟาจเนาะ เขาจะมีปุ่มในการรับสารเบต้ากลูแคน ซึ่งสารเบต้ากลูแคนที่ดีควรที่จะบริสุทธิ์นะคะ บริสุทธิ์สูงสุด ซึ่งมันมีบางยี่ห้อที่แบบใส่นู่นเยอะแยะเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย ถามว่ามันดีไหมเอ่อมันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าจะดีก็คือว่าเราควรได้เบต้ากลูแคนแบบเต็มๆค่ะ เพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นสารที่จำเป็นกับร่างกายเนาะ ร่างกายเนี่ยจะต้องใช้สารเบต้ากลูแคนเอาไว้สำหรับดูแลสมดุลของร่างกาย ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ปกป้องเชื้อโรคของเรานะคะ แต่ยังไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือด ซึ่งมันอยู่ที่บริเวณไขกระดูกเนาะ นอกจากนี้สารเบต้ากลูแคนยังสามารถช่วยในเรื่องของการไปลดคอเลสเตอรอล ช่วยในเรื่องของคนที่ขาดวิตามิน บี สิบสอง คนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้สามารถที่จะใช้ได้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไปทำให้ร้อนเกินหรือว่าเย็นเกินลักษณะแบบนี้นะ